ระบบปฏิบัติการและหลักการทำงาน
ระบบปฏิบัติการ คือซอฟต์แวร์ชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่จัดการและควบคุมโปรแกรมประยุกต์ และโปรแกรมที่เกี่ยวข้องอื่น ๆ รวมถึงติดต่อประสานงานกับอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถปฏิบัติงานได้ตามที่ผู้ใช้ต้องการ คอมพิวเตอร์เดียวกันหรือต่างกันอาจจะใช้ระบบปฏิบัติการที่ไม่เหมือนกันได้ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ผลิตหลายรุ่นหลายแบบ บางครั้งนิยมเรียกระบบปฏิบัติการว่าแพลตฟอร์ม
การเริ่มต้นการทำงานของคอมพิวเตอร์ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง พาวเวอร์ซัพพลาย ส่งสัญญาณไปให้ ซี พี ยู เริ่มทำงาน สอง ซี พี ยู จะสั่งให้ไบออสทำงาน สาม เริ่มทำงานตามกระบวนการที่เรียกว่าพอร์ต เพื่อตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆ สี่ ผลลัพธ์จากกระบวนการพอร์ตจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่อยู่ใน ซีมอส ห้า ไบออสจะอ่านโปรแกรมสำหรับบูตจากฮาร์ดดิสก์หรือซีดี หก โปรแกรมส่วนสำคัญจะถูกถ่ายค่าหน่วยลงความจำแรม เจ็ด ระบบปฏิบัติการเข้าควบคุมเครื่องและแสดงผลลัพธ์
ส่วนประสานงานกับผู้ใช้ สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง ประเภทคอมมานด์ไลน์ เป็นส่วนประสานงานกับผู้ใช้ที่อนุญาตให้ป้อนรูปแบบคำสั่งเป็นข้อความสั่งการลงไปด้วยตัวเอง สอง ประเภทกราฟิก ต้องป้อนข้อมูลชุดคำสั่งทีละบรรทัด มีความยุ่งยากและไม่สะดวกสำหรับผู้ใช้คอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีความชำนาญ
การจัดการไฟล์ ไฟล์เป็นหน่วยในการเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจจะเก็บอยู่ในสื่อบันทึกข้อมูลต่าง ๆ เช่น ฮาร์ดดิสก์ แฟลชไดรฟ์ หรือแผ่นซีดี สามารถอ้างอิงถึงได้โดยระบุชื่อไฟล์ และส่วนขยายตามกติกาดังนี้ หนึ่ง ชื่อไฟล์ ยุคแรก ๆ ตั้งได้ไม่เกิน แปด ตัวอักษรเท่านั้น แต่รุ่นหลัง ๆ สามารถตั้งได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก ตัวอักษร สอง ส่วนขยาย เป็นส่วนที่ช่วยให้ระบบปฏิบัติการเข้าใจรูปแบบหรือชนิดของไฟล์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เช่น นามสกุลไฟล์
การจัดการหน่วยความจำ ในขณะประมวลผลกับข้อมูลที่มีปริมาณมากหรือทำงานหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกัน หน่วยความจำประเภทแรมอาจมีเนื้อที่ไม่พอใช้เก็บข้อมูลในขณะประมวลผลได้ระบบปฏิบัติการจะแก้ปัญหานี้โดยวิธีที่เรียกว่า หน่วยความจำเสมือน โดยใช้เนื้อที่ของหน่วยเก็บข้อมูลสำรอง เช่น ฮาร์ดดิสก์ ซึ่งมีความจุข้อมูลมากกว่า เก็บข้อมูลทั้งหมดของโปรแกรมที่ทำงานอยู่ในขณะนั้นเอาไว้เป็นไฟล์ฮาร์ดดิสก์ เรียกว่า สวอปไฟล์
การจัดการอุปกรณ์นำเข้าและแสดงผลข้อมูล อัตราการส่งข้อมูลของอุปกรณ์ช้ากว่า ซี พี ยู ดังนั้น โอ เอส จึงต้องเตรียมพื้นที่ส่วนหนึ่ง บัฟเฟอร์ เพื่อเป็นที่พักรอของข้อมูลที่อ่านเข้ามา หรือเตรียมส่งออกไปยังอุปกรณ์แสดงผลต่างๆ กรณีของเครื่องพิมพ์ ข้อมูลที่ส่งไปพิมพ์มีขนาดใหญ่มากหรือในกรณีที่สั่งพิมพ์หลายๆงานพร้อมกัน ดังนั้นต้องทำลำดับงานจะสลับหรือผสมกันไม่ได้ ดังนั้นต้องเก็บไฟล์ไว้ใน เอช ดี ดี ก่อนเพราะเร็วกว่าการเขียนข้อมูลไปที่เครื่องพิมพ์ เรียกระบบนี้ สพูลลิ่ง ทำให้สามารถยกเลิกงานที่ต้องการในคิวได้อีกด้วย โอ เอส จะเรียกใช้ดริเวอร์ ไดรเวอร์ เพื่อควบคุมอุปกรณ์ชนิดนั้นๆ และให้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถติดต่อสื่อสาร รวมถึงสั่งงานบางอย่างได้ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมาก เนื่องจากอุปกรณ์ต่างรูปแบบอย่างยี่ห้อก็มีวิธีการสั่งงานต่างกัน เป็นการยากที่จะเก็บวิธีติดต่ออุปกรณ์เหล่านั้นไว้ทั้งหมด ผู้ผลิต โอ เอส จึงต้องให้ผู้ผลิตอุปกรณ์ต้องให้ไดรเวอร์ด้วย เพื่อให้ผู้ใช้นำมาติดตั้ง โอ เอส ใหม่ๆ มีระบบ ปลั๊ก แอนด์ เพลย์ ทำให้เชื่อมต่ออุปกรณ์แล้วใช้งานได้ โดย โอ เอส จะติดตั้งไดรเวอร์ให้อัตโนมัติ
การจัดการกับหน่วยประมวลผลกลาง ในระบบที่มีมัลติทาสกิ้ง ตัว โอ เอส จะทำการแบ่งเวลาให้กับงานแต่ละงานเร็วมาก จนเหมือนว่าทำได้หลาย ๆ งานพร้อมกัน ในระบบที่มีมัลติยูสเซอร์ ก็เช่นเดียวกับ โอ เอส จะทำการแบ่งเวลาให้แต่ละคน ดูเหมือนว่าทำงานได้หลาย ๆ คน พร้อมกัน มัลติทาสกิ้ง ทำงานได้หลาย ๆ คำสั่งในเวลาเดียวกัน ข้อดีคือถ้า ซี พี ยู ตัวใดตัวหนึ่งเสียก็สามารถยังทำงานได้อยู่ แต่ต้องยอมรับว่าจะมีเวลาบางส่วนหายไป เพราะใช้ในการประสานงาน และมีงานบางงานที่ไม่สามารถทำพร้อม ๆ กันได้
การรักษาความปลอดภัยของระบบ ปกติการทำงานของระบบปฏิบัติการจะต้องมีความสามารถในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลและตัวเครื่องนั้น ๆ เองได้ในระดับหนึ่ง เช่น ในขั้นตอนการล็อกออน เป็นการตรวจสอบสิทธิ์การเข้าใช้เครื่องของผู้ที่อนุญาตเข้ามาโดยจะนำเอาชื่อและรหัสผ่านของผู้ขออนุญาตไปสืบค้นเปรียบเทียบกับข้อมูลที่มีอยู่แล้ว เพื่อตรวจสอบว่าจะอนุญาตให้บุคคลนั้นใช้งานในโปรแกรมหรือข้อมูลในเครื่องได้หรือไม่ หรือถ้ามีสิทธิ์การเข้าใช้แล้ว สิทธิ์นั้น ๆ จัดอยู่ในระดับใด เช่น ผู้ใช้คนดังกล่าวสามารถลบหรือสร้างข้อมูลในระบบได้อีกหรือไม่
การตรวจสอบสถานะการทำงานของระบบ ระบบปฏิบัติการที่มีความสามารถที่จะวัดค่าประสิทธิภาพบางอย่างในการทำงานของเครื่อง เช่น การใช้เวลาของ ซี พี ยู หรือการตรวจสอบของ ซี พี ยู ที่ถูกปล่อยวางไว้ในการทำงาน ตัวอย่างเช่น ในระบบปฏิบัติการวินโดวส์สามารถใช้โปรแกรม Task Manager ในการตรวจสอบดูประสิทธิภาพในการทำงานโดยรวมของระบบในขณะนั้น Performance ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ใช้ทราบสถานะการทำงาน และเป็นข้อมูลประกอบการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่อาจมีขึ้นได้ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งในวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ ขอบคุณค่ะ